ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้กับผมต้นซ่าเทคคุงนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Blox Fruits ก่อนอัปเดตนะครับ วันนี้เป็นวันที่เก้ากรกฎาคมนะ เออ แต่คลิปจะลงวันที่สิบนะสำหรับ อ่า คนที่แบบหยุดพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ผมก็ไปเรียนนะครับ มา เท่าที่ผมรู้มานี่อัปเดตสิบเอ็ดจะมีสิ่งที่เรียกว่าผลปีศาจตื่นนะ อ่า รู้สึกว่าจะมีผลไฟ ผลน้ำแข็ง และผลสั่นสะเทือนนะที่ผมรู้มา เออ อ่า ผลน้ำแข็งขายแต่ผมจะไม่ซื้อนะ ผมเอาผลไฟดีกว่า เพราะหนึ่งผลไฟบินได้ เออ นี่แหละเหตุผล โอเค เวลผมตอนนี้ก็เพราะไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยนะ จะมาฟาร์มทีไรโดนฆ่าตลอดนะ เออ แล้วมันจะเสียกับเสียนะ แน่นอนว่าเข้าเซิร์ฟเต็มผมจะปิดแชทเอาไว้ โอเค diamond ไม่เกิดนะ เศร้าจัง แน่นอนว่าวันนี้ผมคงเวลไม่ตันหรอก เพราะเวลแค่เจ็ดร้อยหกสิบห้า จะเอาอะไรไป จะเอาอะไรไปทำให้ตันล่ะ โอ้ย ตอนนี้การดูคลิปใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีคนดูเลยนะ เพราะ อ่า มันช่วงเปิดเทอมนะ เออ อันนี้ผมเข้าใจ โอ้ กระโดด กระโดดแบบนี้น่าจะเป็นน้อง เอฟ ซี มั้งเนี่ย ตอนนี้แคนผมก็มีอยู่แค่รวมผมก็มีสามคนนะ เออ มา ผมจะมาฟาร์มแบบยาวๆนะครับ แต่ผมไปสนามนู้นดีกว่า ตรงนี้อันตรายเกิน เฮ้ย เอาง่ายๆนะ ผม อออลี่ไปทุกคนเลยอะ ผมก็อยากเล่นเป็นมาลิ เป็นกองทัพเรือนะ เพื่อไม่ให้ค่าหัวหายแต่ก็ ชอบโจรสลัดนะเออ เอาเอา แย่จังเลยที่ผลแสงมันไม่ได้ตื่นในอัปเดตสิบเอ็ดนะ เออ เออีกตัว ตรงนั้น อ๋อ น้องคนนี้เขาช่วยฟาร์มนะ เออ ส่วนมากเวลาผมจะสู้หรืออะไรผมจะเคลือบฮาคิตลอดนะ อีกตัว ผมก็อยากหาดาบสามดาบนะ แต่เวลไม่ถึงในการไปดู เขาเรียกว่าคำสั่งอะ คำสั่งอีกอย่าง หาในเซิร์ฟเต็มแน่นอนว่าตอนนี้ผมก็ลืมไปหมดแล้ว ลืมไปหมดแล้วว่าจุดเกิดอยู่ตรงไหนบ้าง อ้าว ตายเลย อืม แถมไปอีกที แน่นอนว่าผมเน้นดาบนะ ส่วนเลือดนี่ ผมจะรอให้เลือดมันถึง ห้าพัน อ่ะ เอาแบบ balance เลย ให้เลือด ห้าพัน ห้าพัน เมื่อไหร่ผมก็จะไปอัพ Devil Fruit ทันที เออ มันสำคัญทั้งนั้นนะ จริงๆ ปกติตอนผมเล่น Blox Fruits แรกๆ ผมจะเอา stat ให้มัน balance กันไง แต่ตอนนี้ไม่ละ ขอเปลี่ยนความคิดเลย อย่างเช่นตอนนี้ค่าหมัดผมอะ หกร้อยยี่สิบห้าไง เออ เดี๋ยวถ้ามีโค้ด re stat ผมจะรีใหม่นะ เพราะอันนี้เหมือนเป็นการอัพ stat แบบ ถ้าภาษาคนก็เรียกว่าโง่เกินไป Energy มีแค่สักหก ค่าหมัดมีแค่หกร้อยก็พอแล้ว จริงๆ เออ อีกเรื่อง เออ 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 อุ้ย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  สังคมก็เป็นแบบนี้นะ โห คนเวลเยอะกว่าซะด้วยนะครับ นะ สังคมแบบนี้ไม่ควรมีนะจริงๆ ผมจะไม่เปิด พี วี พี นะ เออ พรุ่งวันศุกร์ผมไปเรียน เพราะผมอยู่กลุ่ม B เออ เบื่อตอนไหนรู้ไหม เบื่อบั๊กของเกมเนี้ย คือบั๊กมันมีเยอะมากอะ ไม่ว่าแมปจะสวยแค่ไหนแต่บั๊กมันก็เยอะอะ อ่ะ อันนี้จะเรียกว่าบั๊กหรือจะเรียกว่าแหลกผมก็เรียกไม่ถูกแล้ว แน่นอนว่าบอทบั๊กแน่นอนครับ ต้องเรียกว่าบั๊กอะ ไอ้บอทพวกเนี้ย คือมันเดินอยู่กับที่อะบางครั้ง เปิดแล้วครับ ผมจะดูตีโง่ๆหน่อยนะ เพราะผมเล่นในมือถือนะ ต้องเข้าใจด้วย อย่างผมยังไม่ค่อยรู้สเต็ปสักเท่าไหร่ แต่ตามตรงนั้นผมไม่จำเป็นต้อง แอร์ลง area หรอก เพราะผมปิด พี วี พี ไว้ เออเออเออกระเด็นกระเด็น ผมรู้ว่าว่าค่าผลปีศาจผมมันเบานะ อุ้ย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  แหลกแหลก อ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ปิงก่อนเลย แน่นอนว่าผมไม่ได้หรอกครับ แต่ผมเอา mastery ดาบเฉยๆ มันจะได้ฟาร์มง่ายๆ นี่ไง อ้าว ผมได้ มันสุ่มเหรอ ไหนดูสิได้อะไรมา บอมฟุต เกลือครับ เกลือ เกลือ ผมไม่ถือนะ เออ โอเค เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นไปแล้วนะ บอมฟุต ตั้งแต่ผมเข้าเซิร์ฟเต็มอ่ะ ผม มีครั้ง มีหลายครั้งได้มั้งมาฟาร์มเล่นน่ะ เออ เจอ เจอโรงงานเปิดทุกทีเลย นับว่าเป็นลางดีนะครับ แต่ถ้าเจอผลเกิดนี่จะดีเยี่ยม <laughs> เออ ตอนนี้ อ่า ก่อนที่ผมมาอัดคลิปเนี่ย ผมรู้สึกว่าผู้ติดตามจะลดลงเป็นหนึ่งคนนะ หนึ่งคนสำหรับผมไม่ได้หาง่ายๆนะครับ จังหวะนี้ เอ้ย ผมไม่จำเป็นต้องไอ้นี่นี่หว่า อ่ะ แย่งฟาร์ม เอา เอาเข้าไป โอ้ นี่แหละครับสังคม แต่ไอ้แย่งฟาร์มผมก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ถ้ามาฆ่านี่ผมว่าแน่นอน เอาตัวเกิดครับจังหวะนี้ ผมฟาร์มทีละตัวดีกว่าจริงๆ แน่นอนว่าช่วงนี้ผมก็ อันนี้ผมน่าจะอธิบายไปแล้วนะ เพราะช่วงนี้ผมไม่มีคลิป เพราะมันอยู่ในช่วงเปิดเทอมนะครับ ถ้าจะมีคลิปรัวๆก็วันหยุดยาวๆอ่ะ อย่างเช่น สามวันหรือห้าวันขึ้นไปอ่ะ เออ แน่จะฆ่าสิ ไม่ได้กินหรอก คนที่อยากฟาร์มโดยไม่ต้องโดยหลีกเลี่ยง พี วี พี นะครับ สำหรับผมไม่ สำหรับผมวิธีง่ายๆคือหนึ่ง อ่า เปิด ยอมให้ใครสักคนฆ่าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็อย่าไปเปิด พี วี พี เนี่ยวิธีผม เออ ผมยังไม่ได้ไปดูไดมอนเต้ ไดมอนด์เลยว่ามันเกิดเปล่า ยี่สิบนาทีถึงมันจะเกิดนะ คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ย เข้าเซิร์ฟเต็มผมไม่ค่อยได้เจอ ผมไม่เคยเจอไดมอนด์เลย นี่ไง ผมก็อยากเวลเยอะๆนะ แต่ก็คือเข้าเซิร์ฟเต็มทีไรผมเบื่อ เบื่อที่ต้องมีคนมาฆ่า มาแย่งฟาร์ม เออ นี่แหละเหตุผล ตอนนี้ เอ๊ะ อันนี้ผมอธิบายไปยังวะ อืม ความจำเสื่อมจบแล้ว ผม เออ ผมอยากเก็บวอล เก็บวอลเติมเซิร์ฟ วี ไอ พี นะ แต่ผมคาดว่าเก็บไม่ทันในวันที่เกมมันอัปเดตไง แน่นอนว่าร้าน Robux ที่ผมเติม rate ดีครับ แต่เงินผมไม่พอ เศร้าตรงนี้แหละทุกคน ตั้งแต่ผมไปดู ผมไปดูมาครับ ผลตื่นนะอย่างโกงเลย อ่า challenge ของคลิปนี้ อ่ะ ผมเวลเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเมื่อไหร่ ผมจะปิดคลิปทันที ไม่ เออ ถูกแล้ว ช่วงที่ผมเงียบๆผมก็จะ จะตัดนะ เออ ส่วนเรื่องคลิปที่ไม่ได้ลง อัน อันที่จริงตอนนี้ช่วงนี้ผมไม่ได้ขี้เกียจหรอก แต่คือผมไม่รู้จะ อ่า ลงแมปอะไรดี เพราะลงแมปซ้ำๆ กลัวแบบทุกคนน่าเบื่อ ทุกคนเบื่อหมดน่ะ ใครที่อยากให้ผมลงแบบเกมอื่นบ้างหรือแมปอื่นบ้างก็บอกนะครับ เพราะลงแต่แมป เพราะลงแต่เกมเดิมๆผมก็เบื่อเป็น แน่นอนว่าคนดูก็จะเบื่อไปด้วย สแตทดาบเจ็ดร้อยสิบแล้ว โอ้ย ทำไมมันช้าขนาดนี้ ผมทำอีกสอง quest ก็คือจบ เดี๋ยวนะ อ้าว พี วี พี หาย อ๋อ มันสิบนาทีแล้วนี่ โอเค รู้สึกว่าเวลาโดนฆ่ารู้สึกไม่คุ้มแล้ว พอมันสิบนาทีอ่ะ อืม แต่สิบนาทีก็เกินพอแล้วนะ เออ น้องที่อยู่ในเกมนี้ที่ชื่อคุรามะหนึ่งสามเก้านะครับ อย่าลืมว่าผมไม่ได้เปิดแชทนะ ไม่ได้เปิดแชท Roblox นะ โอ้ย บั๊ก อืม อ่ะ เอาฮาคีออกแล้ว ฮาคีสเกตมันชอบบั๊กอะ อัปเดตสิบเอ็ดแก้ไขได้จะดีมากเลย เออ สำหรับคนที่เข้าใจผิดว่าผมอายุเท่าไหร่นะครับ ผมอายุ อ่า สิบสี่นะ ใครที่อายุสูงกว่าอย่าเรียกผมว่าพี่นะครับ มีเยอะเลยที่เรียกอะ ไม่เยอะหรอก แต่สองสามคนได้มั้งใน Discord น่ะ เรียกผมพี่ใหญ่เลย โอเค quest สุดท้ายนะครับเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมลองไปดู diamond ก่อนดีกว่า เผื่อแบบมันเกิดไง อืม เอ Blox Fruits ยิ่งอัปเดตยิ่ง lag เปล่าอ่ะทุกคน อืม เยี่ยมเลยครับ ไม่เกิดครับ โอ้เศร้า สงสัยมีคนตีไปแล้วแน่เลย ตามจริงก็อยากฆ่าตัวตายแล้วก็เกิดใหม่นะ แต่พอดีว่าด้วยความขอกอของผมนะครับ ขอกอย่อมาจากอะไร ย่อมาจากขี้เกียจนะครับ แน่นอนว่าผมจะตัดคลิปให้ประมาณไม่เกินยี่สิบห้านาที เพราะถ้าเกินทีโอ้โหกว่าจะโหลดเสร็จ ให้เดี๋ยวผมขอเลื่อนการลงคลิปนี้ดีกว่า จะเลื่อนเป็น มันวันศุกร์นั่นแหละ แต่จะเป็นวันศุกร์ตอนมืดๆหน่อยนะครับ ประมาณสองทุ่มมาคลิปนะ คลิปนี้ลงสองทุ่มนะครับ เพราะกลับมาเรียนผมจะได้รีบทำปกคลิปรีบตัดต่อให้แบบว่องไวที่สุดเท่าที่ทำได้ เออ เสียงอะไรไม่รู้นะครับ เสียงโทรศัพท์ ว่าผมตีทีละเจ็ดร้อยสิบ เจ็ดร้อยสิบนี่คือเพิ่มฮาคิด้วย ผมอยากรู้จังเลยผลไฟมันจะตื่นยังไงอ่ะ <laughs> เอาอีกแล้ว โทรศัพท์มันชอบเด้งนะครับ โอเค mission complete นะครับ มาปิดคลิปตรงนี้เลยก็แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ พบใหม่กันในคลิปหน้า บ๊ายบาย